สวัสดีครับ เกษตรต้อมนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 5 ของการอยู่โรงพยาบาลนะ ผมมานอนเฝ้าแม่ สลับกับน้องบ้าง น้องมาสลับอยู่คืนนึง นอกนั้นก็ผมอยู่หมด ก็เป็นโรงพยาบาลแมคคอร์มิคเชียงใหม่นะครับ เป็นโรงงานที่ปกติครอบครัวผมจะใช้ประจำตรงนี้แหละ บรรยากาศก็ดีครับ ราคาไม่แพงด้วย ก็ไม่หนาแน่นนะ ที่เชียงใหม่เขาจะแยก ถ้าใครเป็นโควิดนะ เขาจะไปรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลป่าแงะที่เดียวเลย จะไม่มีที่โรงพยาบาลอื่น เหมือนกับว่าทำให้มันรู้สึก คนที่ไปโรงพยาบาลรู้สึกปลอดภัยอะไรประมาณนี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่นี่มันเป็นเอกชนด้วย ก็คนจะไม่แน่นนะ ไม่แน่นเหมือนโรงพยาบาลรัฐบาล โรงพยาบาลรัฐบาลนี่คนแน่นมาก แต่ตอนนี้ก็ดีขึ้นนะ หลังจากที่เขาแบบไม่ให้คนไปนอน ไม่ให้คนไปเยี่ยมอะไรประมาณนี้ ก็จะโล่งขึ้นเยอะ ก็อันนี้แม่ผมทำประกันไว้นะ คือทั้งครอบครัวผมอะทำประกันไว้หมดเลย เป็นแบบเหมาจ่าย ก็ยิ่งคนแก่เขาก็เบี้ยประกันก็จะสูงนะ แม่ผมนี่อยู่ที่ 45,000 ต่อปี แต่ว่าการรักษาอย่างเงี้ย ผมว่าอันนี้ก็เกิน 45,000 แล้วรอบเนี้ย ก็เป็น 4 คืน 5 วันละ ผมหวังว่าวันนี้คงจะได้ออกนะ ก็อาการก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็มีไข้สูงบ้าง ขึ้นขึ้นลงลง แล้วก็มีความดัน ขึ้นขึ้นลงลง ประมาณนี้ หมอบอกว่าเป็นสงสัยจะเป็นกรวยไตอักเสบอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เอาไปเอ็กซเรย์อยู่ 2 ครั้ง อัลตราซาวด์อยู่ 2 ครั้ง นอกนั้นก็รักษาตามอาการเนาะ ก็ถ้าใครที่ยังไม่ทำประกันนะ ก็ลองทำดูครับ ลองหาดู แต่ว่าประกันมันจะมีอยู่ 2 แบบนะ ประกันแบบที่เป็นเคส by เคส อย่างเช่น เขาจะแยกย่อยเป็นอาการต่างๆเงี้ย ก็อย่างนั้นเขาไม่เหมาจ่ายกับประกันเหมาจ่าย ผมแนะนำให้ทำเหมาจ่ายนะ สวัสดีครับ